วัดเสาธงทอง ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยพระมหาจักรพันธ์ เมตติโก รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ ขอเจริญพรเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล เข้าร่วมงานปริวาสกรรม ถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์เจริญจิตภาวนา ครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึง 5 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กำหนดการ 25 กุมภาพันธ์ ลงทะเบียนและขอปริวาส 28 กุมภาพันธ์ ขอมานัด 5 มีนาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญพุทธศาสนิกชน ท่านที่มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาจักรพันธ์เมตติโก 096 667 0441 ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล สามารถโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 643 041 4337 ชื่อบัญชีโครงการลานธรรมวัดเสาธงทอง ร่วมสร้างบุญทานบารมีกับวัดเสาธงทองในครั้งนี้ ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่